สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนนะครับผมพบกับผมอีกแล้วปุ๊ Channel รินรั่วพี่น้อง ตอนนี้มาซ้อมเต้นนะคะมาซ้อมเต้นอ่าอีกเพลงหนึ่งเหมือนมันก็เป็นเพลงที่แบบว่ามันเป็นจุด peak เนี่ยพี่น้องมันจะต้องแบบว่า มันมันต้องเหนือมันต้องมีเอียกแปลกๆแหมเอาเพราะว่าตอนนี้เห็นบ่ดิ ข้างหลังคอยกำลังซุ่มซ้อมกันแบบ ใหญ่โตโมโหลานอลังการมากบ่ว่าเมื่อคอนเสิร์ตคืนรอบนี้มันจะมีอีหยังที่แบบพี่น้องสิคาดบ่ถึงเออว่าอุ้ยมันมีคนหนีน้ำบ่ออย่างสิพี่น้องเสื่องก็เอากันมาเบิดเอามาให้เบิดเพราะว่าเอามาใส่งานกันให้เบิดเพราะว่าเพราะว่าตัวนี้เป็นจุดขายมาก <laughs> คอยคอยเห็นคอยยังหัวพี่น้องเอาเว้าอีหลี <laughs> เอาเบิ่งเบิ่งกระดาษเขาสอบเลยว่าก็ต้องสอบอยู่ท่าบุญขอยังหัว พี่น้องต้องไปเบิ่งให้ได้ไลฟ์สดอ่า วันศุกร์เสาร์นี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้แน่นอนเด้อพี่น้องเด้อต้องไปเบิ่งศุกร์เสาร์อาทิตย์ พี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดเด็ดขาด ต้องไปเบิ่งทุกคนจะให้ไปเดี๋ยวให้ <laughs> ให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นจังไดนิดๆน้อยๆเอาแบบหอมปะหอมปะหอมคอ <laughs> ห้าหกเจ็ดไป
หน้าสี่หลังสามหน้าสี่หลังสาม
นี่แหละเป็นจังไดพี่น้องเอาให้เห็นแบบ เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มพ่อบ่ต้องเอาหลายถ้าสมมุติว่าเอาหลายพี่น้องสิอันนี้บ่ได้ไปเบิ่งในไลฟ์สดพี่น้องต้องเบิ่งในไลฟ์สดเด้พี่น้อง ไลฟ์สดศุกร์เสาร์นี้เจอกันแน่นอน เพราะว่า เพิ่นสิจัดเต็มกว่าเก่าอีกเด้พี่น้องเพราะว่าเอิ้นคนมาหลายแฮงบ่ว่าสิเป็นอ่า นักแสดงสมทบเออบ่ว่าสิเป็น เอ เอฟ ซี ผู้นั้นผู้นี้ผู้นั้นผู้นี้มาโหมาหลายสิ่งหลายอย่างหลายคน เพิ่นเอิ้นมาเบิดว่าซั่นเมื่อวานพี่ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปเมื่อวานผู้ผู้นั้นสิฮู้ว่ามีผู้ใดมาแน่แล้ว คนหนึ่งมื้อนี้ก็เพิ่มมาอีก วันนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งคน มันต้องเพิ่มไปเรื่อยๆเพื่อเพื่อให้มันได้หลายๆเด้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปถามไปเบิ่งเขาเจ้าบัดนิดนึง
อันแรกเป็นนะอันแรกเป็น
เอาเบิ่งเบิ่งสภาพแต่ละคนบัดนี้พี่น้อง <laughs> เป็นยังไงบ้าง วันนี้เหนื่อยไหม ร้อนเหรอ อืมเบิดสภาพแล้ว <laughs>
ไม่ได้แบบ
อืม
เสร็จปุ๊บ ฝั่งนี้มันการมา
เออว่า
ฝั่งนี้เป็น
โอ้
พอเข้ามาใช่ไหม
โอ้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  อ๋อซ้อมมันบออันนี้ซ้อมก่อนเนาะปา
เอา
เมื่ออยู่บอกแม่รีมันเนี่ย
แปดขา
เมื่อเมื่อยแล้วหูเหงื่อบอกเลย
<laughs> บอก
ไม่น้ำกดหมูเลยเปียกโกโห
มาน้ำปนหมูตะวันเปียกก่อนหมูมาตี
แมนเปียกมาตั้งแต่ศีรษะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตบหนึ่งสองสามสี่
เออ อืม ทำไมสวยขึ้นจังเลย
ก็เขาเขามีความรัก
เออ
ว่าก็ไปเศร้า
เอา
ว่ามันเมื่อยเด้ยายอยากนอน
<laughs>
เมื่อนี่เด้
อยากนอนดีจะนั่งกับเมื่อยอีกแล้วครับ
ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้
เอามือจะไปเต้นงานได้อยู่อยู่งานบวชได้อยู่อีก
เอา แม่อยู่บ่
โอ้โหแขน
อ๋อผูกแขนบ่
มันต้องรวมแล้วมันต้องสวยแล้วอ่ะ มันตลกไม่ได้แล้ว
เอาเอาเอาก็สู้แม่
น้ำก็
อู้ต้องเพิ่มแสงเลยทางนี้ต้องมาทางพี่
คู่คือบอซุ่มใส่ตีนกาบนหนาคู่เน
อืมว่าแม่นอันนี้คุ้มมองไปอย่ามาทางผิดที่ละมันจะเห็นไฟแหม่มันมองบ่เห็นแหม่
คู่คู่สิเถ่าตายเองหรือคู่เสีย
<laughs>
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ถ่ายไม่ทันครู
ทานจ้าสามสี่ห้าวิแล้วจ้าเสียใจจ้าแรงมากเบิ่งเอาเด้อหัวหน้าเด้อลูกน้องเจ้าน่ะเด้อเบิ่งเอาเด้อ อุ้ย
ตีไฟบิวตีได้ล่ะคู่คู่สิ้เดือดร้อนอย่าง
โอ อืมกำลังว่าสิโอ้สิถามว่าเมื่ออยู่บ่เป็นห่วงเป็นอย่างอู้เศร้าเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนี่
เออ หายไปแล้วเมื่อกี้
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อนี่มันคือธาตุแท้นี่แหละธาตุแท้เบิ่งของอีนกฮูกนี่ <laughs> เออ อันนี้บรรยากาศหลังซ้อมเต้นเสร็จแล้วนะครับ อันนี้โซฮอต <laughs> แล้วก็น้องตา เออ
คือสุภารัตน์
อันนี้น้องปอน
สวัสดีค่ะ
น้องปอนหลังซ้อมเต้นเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมคะวันนี้
ก็เหนื่อยนิดนึงค่ะ
เออ <laughs> เน่าเป็นแต่เน่าอยู่เนาะ <laughs> แต่ว่ามักทาแต่มักทาสุดท้ายเดี๋ยวว่าสันเขาเป่าเขาบอกว่าปอนโยกดากแห้งดีว่าสันไอ้ยึกยึกยึกไงแม่
ท่าใดอะ อ๋อ
<laughs> ทายึกยึกยึกอย่างแม่เมื่อกี้เนี่ยแม่เออแต่เบิ้งลองเฮ็ดเบิ้งจากดากยึกยึกยึก <laughs> เออ <laughs>
หัวพี่
หัวแบบไม่ไงต้องใส่แบบแบบเบาๆอันนี้ก็นึ่งสนุนน้ำมือนี่
ตัวเล็กเหนื่อยไหมคะวันนี้
นั่ง มันบอกความมีอย่างนั้น
เอ อ
เด็กๆไล่คนแบบคุยคนจีนนะ
อ๋อ
เป็นจังไดไปคืนอันนั้นเราบอกหวยเราบอกจะยิ่งข่าวว่าถือหวย
บอค่ะไม่ได้คืนอยู่
อ่ะเป็นอย่างคือบ่คืน
บ่มีเวลาเพราะว่าตื่นสายมากก็หาน้ำอาบแล้ว
อ๋อบ่ <laughs> เพราะว่าน้ำบ่ไหลแม่นบ่
น้ำบ่ไหล
เออตั้งแต่หมู่ว่านนี่คู่
น้ำอีหลีบ่ น้ำไหลตอนใดบัดนี้
ผู้ใดผู้ใดเบิ่งคลิปตอนนี้กินข้าวขอโทษนะคะว่าถ้าปวดขี้ก็หายากยาก
ฮักอืม
<laughs> แต่อีโตน
อันนั้นแม่
แล่นไปเฮียนผู้นั้นแล่นไปเฮียนผู้
แล้วจะเสได็ขี่เส้โซกับของในแกงลงน้องน้องสา
ตั้งแต่หมู่ว่านนี่หมดคือเลยสอดแต่งจนมาหอดน้ำมันเพิ่งไหลส่วงอัน ส่วงตอนคู่สิมานี่
แมน
เมื่อกี้นะ
ประมาณเที่ยงบ่าย
แม่น
ป้าสู
ไหลกระซางทอใส่ยาประหยัดเอาว่าสัน
แต่อีโตนแฮะ
แล้วบอกว่าแบบว่าใส่แบบประหยัด เดี๋ยวมันสิบอกอีกอาทิตย์หนึ่งคุณกู้เพิ่นจังสิมาจอบาดาลให้
แต่อีโตน
ป้
ล่างบาท
อ๋ออันนี้ไปนำมาดานบ่ตอนนี้
า
แม่นค่ะ
อ๋อ
เพราะมันน้ำมัน
เพิ่นบอกว่าให้ยอมใส่ก่อนอีกอาทิตย์หนึ่งพุ่น
เออ
แต่ก็ธรรมดาครับพี่น้องครับเพราะมันหลายปีแล้ว
อ๋อเออแมนยูมันก็อ๋อตัวนี้แมนบอลนี่
แม่นครับ
อ๋อ
มันก็ใส่หลายปีแล้ว
ป้าป่าป้าป่ามันข่าวบ่หอดบ่หรือจังได๋หอดบ่
พูดกับใส่ลายดัง
ฮอดแต่เพิ่นบ่ใส่เพิ่นใส่
อ๋อ
ลายดังจะฟ้องเอา
เอออ่าสู้ๆกันต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
ค่าน้ำประปาลายแห้ง
โอ้หลาย แม่นส่วนสิต่อหมอดพี่แถมแถมอันเขาเจ้าเปิดข้าวเดียวนะซัวสิน้ำซัวน้ำ
อืม ตะยีโตนะป้าป่า คุณหนึ่งเป็นไงบ้างคะ
โอเคครับ มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับ
เมื่ออยู่บอกคุณหนึ่ง
เหนื่อยอยู่นะ แอบเหนื่อยอยู่นะ เอาแต่เห็นเด็กๆตั้งใจก็โอเคครับผม
อ๋อถ้าเด็กตั้งใจมันก็เสร็จเร็วมันก็ไม่มีอะไรเลยเออ
ใช่ไม่มีอะไร เราชินแล้ว
ใช่
อ่าน้องมาค่ะ
เอาล่ะบัดนี้รอบสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิ ซ้อมรอบสุดท้ายแล้วแล้วก็จะอันนั้นเลยก็จะ ปล่อยเลย ปล่อย นี่แหละพี่น้องนี่แหละบรรยากาศการซ้อมมันเป็นมันจะเสียกว่าสิได้ผลงานแต่ละอย่าง นี่แหละพี่น้องกว่าสิได้ผลงานกว่าสิได้โชว์ได้อย่างออกมาแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลาเราก็ต้องใส่ในการเวลาในการซ้อมหลายอย่างเก็บรายละเอียดหลายอย่างแห้งพี่น้องถามว่าเด็กหน่อยเมื่อยบอกเด็กน้อยเด็กเหนื่อยมากหนูบอกเลยว่าเด็กเหนื่อยมากเพราะอะไรเด็กไม่เคยเจอประสบการณ์อะไรแบบว่าเยอะแยะมากมายแบบนี้เฮาก็จะพยายามแบบว่าหาหาอย่างแบบ ป้อนเข้าไปมีอย่างแปลกๆมาใหม่ก็ต้องเฮ็ดไปเรื่อยให้พี่น้องได้เบิ่งคือกันพี่น้องจะได้ดูแบบสิ่งใหม่โอ้ยแดดส่องหน้าเด้อเด้อ แดดส่องหน้า นี่แหละพี่น้องก็จะได้เห็นโชว์ใหม่ๆวัฒนธรรมบ้างโชว์สากลบ้างเพลงไทยบ้างเพลงสตริงบ้างอย่างสิไปเรื่อยเปื่อยนี่แหละ ซ้อมแต่ละเทื่อเมื่อยพี่น้องอยากให้พี่น้องให้กำลังใจน้องๆทุกๆคนอันนี้คือเรียวจริงๆทุกอย่างคือสดอีหลีอยากให้พี่น้องได้เห็นนี่คือของจริงชีวิตจริง บ่ได้มาแต่งบ่ได้มาปรุงบ่ได้มาส่วนให้พี่น้องบ่ได้ส่วนให้กันเบิ่งหรอกเอาความจริงนี่แหละพี่น้องว่ามันเหนื่อยจริงๆ ก็ถึงบอกว่าเฮ็ดหยังออกมาแต่ละอย่างเป็นผลงานที่ที่ตั้งใจน้องเองก็ตั้งใจเบิ่งเรื่องพี่น้องนี่เห็นบ่ ทุกคนตั้งใจมากอยากให้ทุกคนให้กำลังใจแล้วก็อยากให้ทุกคนอ่า อยู่เป็น เอฟ ซี ของน้องๆของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของแพรวพราวแสงทองแบบนี้โดนๆต่อไป แล้วก็เป็น เอฟ ซี ผมนำ <laughs> เนาะพี่น้องนี่แหละก็ จังใดก็ฝากคลิปนี่นำเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ผมนะเด้อพี่น้องเด้อแล้วเดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกบ่ต้องห่วงสิอยู่จังซี่แหละไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปจนกว่าพวกเจ้าสิเศร้าเบื่อพวกเบื่อข่อยพุ่นละ <laughs> อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่อ่ะแพรรี่มานี่ก่อนเร็วนี่แพรรี่คนหนึ่งปิดปิดคลิปแล้วมาปิดคลิปซี
เมลี่เมลี่
ปิดคลิปซีเร็วๆ
อย่างก่อน
ปิดคลิปปิดคลิป
พี่คลิปบอกฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง
ปู Channel แล้วก็
ปู Channel แล้วก็ฝากช่องเมรี่ด้วยหามาแล้วด้วยนะคะพี่น้องค่ะ
เอ อ
รอติดตามเนาะ
พี่น้องอะ ตอนนี้ยังเฮ็ดงานกันอยู่เดี๋ยวมือใดแบบว่านอกรอบจะมีความสนุกกว่านี้แน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวแม่ลีก็คอยดิสิไปเฮ็ดคลิปน้ำกันอยู่เว้ากันแล้วเนาะ
แมน แมนแม่แมนแมน
เดี๋ยวเราจะพากันไปสนุกพี่น้องจะได้หัวก็ดีอีกคนบอกเลย
แน่นอนควบควบเลยค่ะ
เออเอาละพี่น้องไปละพี่น้องแค่นี้ละจ้ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ